สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ โอ้ย หน้ากับบ่ได้แต่งนะคะหน้ามันมากพอดีมี เอฟ ซี มาถามหาลินนะคะ ตอนนี้ดูสภาพลินซิเนี่ยจะออกมาเจอใครได้เนี่ย เดี๋ยวมาดูนะคะ เอฟ ซี มาหาลินนะคะ บอกว่ามาหาพี่จอนนี่แล้วก็แวะมาหาลินที่บ้านนาแกอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็จะตีรถกลับกรุงเทพ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆค่ะเดี๋ยวลินพาไปเจอนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
มายังไงไปยังไงคะเนี่ยถึงได้มาหาลินเนี่ยดูสภาพลินตอนนี้สิ
อ๋อนี่ก็สภาพครับตากแดดมาเหมือนกันครับ <laughs> มาจากกรุงเทพครับ
คือ ตั้งใจมาเที่ยวอุบลใช่ไหมคะ
อ๋อก็มาเที่ยวอุดรด้วยแล้วก็มาเจอพี่ลินด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ ชื่อชื่อคุณอะไรคะ
<laughs> ชื่อคุณอู๋ครับ
คุณอูแล้วก็
คุณเกริกครับ
คุณอูคุณเกริกนะคะอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
ครับ อยู่กรุงเทพครับดูดูทุกคลิปที่เจลินกับพี่จอนนี่ลงเลยครับ
ครับผม
โอ้ยขอบคุณมากมากๆขอบคุณมาก
ครับครับ
ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามจริงๆช่องลินไม่ไม่มีอะไรนะคะ แค่สนุกสนานเฮฮา
ครับ
คือมาเที่ยวกันใช่ไหมคะ มามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เอ่อเมื่อวานถึงเมื่อวานครับ
มา
ถึงเมื่อวาน
ถึงเมื่อวาน
มาเมื่อวานแล้วก็
ครับ ลุยรีสอร์ทพี่จอนนี่ก่อนเลย
แล้วก็แวะไปที่รีสอร์ทพี่จอนนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถึงครับพี่จอนนี่
ไปนอนค้างที่นู่น
ใช่แล้วครับ
คืนหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
แล้วก็มาดูที่คาเฟ่
โอเคครับบรรยากาศดีทั้งทั้งทั้งสองที่เลยก็
อืม
บรรยากาศดีนะคะ
บรรยากาศดีครับ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าอย่างกรณีมาจากอุบลน่ะไปที่รีสอร์ทพี่จอนนี่อาจจะไกลหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าเอ่ออย่างกรณีบางครั้งมีเขามีล่องแพ
อ่าใช่
เขามีล่องแพมีเล่นน้ำตรงนั้นนะคะ มันก็จะสนุกสนานไปอีกนะคะ แต่ว่ามาฟาร์มสเตย์พี่จอนนี่ก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นสถานที่ที่ที่ได้เที่ยวนั่นแหละค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะไปไหนต่อคะ
กลับกรุงเทพครับ
กลับกรุงเทพเดี๋ยวเข้า
ก็มึง <laughs>
เป็นจังหวะกลับพอดีเลยนี่ไม่คิดว่าจะได้เจอเลยครับตอน
กรุงเทพเลยครับ
เมื่อกี้ลินนอนหลับมีซักผ้าลินก็นอนหลับ
แรก อ๋อ
น้องเขาโทรบอกพี่ลิน มีคนมาหาพี่ลินนะเขาจอดรถอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ลินก็บอกใครละมาหาเขาบอกว่ามาจากกรุงเทพพี่ลินเดินไปดูหน่อยสิ ก็ประจวบหมอเดินออกมาแล้วก็มีลูกค้าโทรมาก็เห็นขับแท็กซี่มาจอด
ใช่ครับ
ลินก็เลยโอ้ยขอบคุณนะคะ ที่แวะมาหาลินนะคะ
ครับได้ครับ
แล้วทำทำงานกันที่ไหนคะอยู่ที่กรุงเทพเหรอคะ
อ่าทำที่ทำงานที่กรุงเทพครับทำงาน
ครับที่กรุงเทพครับ
อืม
ออฟฟิศทั่วไปครับ
อืมอันนี้คือตั้งใจมา วันนี้มันไม่ใช่วันหยุดนะคะ
ตั้งใจมา
หรือว่ายังไง
อ๋อก็ลาลามาครับเลยเลยวัน
ลา
ลามา
ลามาด้วยฮะ
ลามา
โอ้โห
โดดด้วยฮะ
เอฟ ซี พี่จอนนี่นี่สุดยอดเลยอะ
เหนื่อย
เอฟ ซี พี่จอนนี่นี่สุดยอดเลยคือตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยนะคะ
ตั้งใจมา ครับ
มาด้วยหัวใจจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟซี
ครับ
ทุกๆท่านที่ให้การติดตามช่องพี่จอนนี่แล้วก็เป็นความกรุณาที่มาติดตามรินด้วยนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพต่อ
ใช่ครับผม
โอเค
ไกลเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรครับคุ้มครับได้ได้เจอก็โอเคแล้วครับ
โอ้
หายเหนื่อย
ยไม่มีอะไร
ดีใจ
นะหายเหนื่อย
ฝากเลย
หายเหนื่อยเลย
ลิน หายเหนื่อยเลยใช่ไหมคะไม่มีอะไรฝากเลยแต่ว่าเสียดายลินไม่ได้ทาแป้งทาปากออกมานะคะ
หายเหนื่อยแล้ว ครับ
ซีดมากเลยนะตอนนี้
อ๋อไม่เป็นไรครับขอแค่ได้เจอพอครับแค่ดีใจแล้วครับ
เออขอบคุณมาก
ได้เจอดีกว่าไม่ได้เจอครับ
ใช่ค่ะลินไม่มีอะไรให้นะเนี่ย
โอ้แค่ได้ถ่ายรูปก็ดีใจแล้ว
โอ้ถ้ามีอะไรก็ก็ก็จะให้สักอย่างอยู่นะคะ ไม่มีอะไรเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับผมแค่ได้ถ่ายรูปก็ดีใจแล้วครับนี่คือ
ค่ะ
ได้ก็ดีใจแล้วแค่นี้โอเคแล้วครับ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ายังไงลินก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ขอให้ อะไรอะมาอีก
ได้ครับได้ครับถ้ามีโอกาสจะมาอีกใช่ครับโอเคเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากเลยครับ
มีโอกาสก็มาอุบล อุบล ลินเป็นคนชัยภูมินะ แต่ว่าลินน่ะย้ายมาอยู่ที่อุบลลินชอบ วัฒนธรรมการใช้ชีวิต
อ๋อครับผม
ยิ่งบ้านนาแกเนี่ย เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจ เขาทำฆ้องกองระฆังแล้วก็ทำไม้กวาดขาย
ครับผม
ข้าวเม่าด้วยเอาข้าวเม่าไหมกินเป็นไหม
ก็
ลองไหมเดี๋ยวจะลองเข้าไปถามในหมู่บ้านเขามีขายไหม
ไม่ไม่เป็นไรเกรงใจครับ
ครับครับเกรงใจครับ
อ๋อ
ครับเกรงใจครับ
พี่ลินครับ
ลินก็ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยนะ <laughs> ปกติลิน
แค่แค่แค่ได้เจอก็ดีใจแล้วครับแค่ได้เจอก็ดีใจแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วทำงานวันไหนคะเนี่ยพรุ่งนี้ทำงานเลยไหม
อ๋อเดี๋ยวทำวันอังคารก็ได้ครับ
ครับ
วันอังคารก็ได้
ทำเอ้ยทำวันพุธครับขออภัย
อ๋อ <laughs> พรุ่งนี้วันพุธ
อ่าพรุ่งนี้วันพุธใช่
เออพรุ่งนี้วันพุธนะคะโอ้ถ้าอย่างนั้นก็คือต้องตีรถกลับกลางคืนคืนนี้เลยนะคะก็วันนี้คงรถไม่เยอะหรอกเนาะ
ครับ
ครับเหนื่อยก็พักครับ
ใช่ครับ
ไหนก็พัก
ผม
ครับ
ขับไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรจะถามเลยตื่นเต้นลินก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วสำหรับคลิปนี้ลินก็ขอบคุณนะคะที่แวะมาหาลินนะคะคุณอูนะคะแล้วก็พี่อะไรนะคะ
คุณเกลอครับ
คุณเกิกนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครั
เอฟซีที่เข้ามาหาลินค่ะสวัสดีจ้านี้นะคะลินจะตั้งชื่อว่าเสี่ยปุ๊ไม่อยู่มีหนุ่มมาหานะคะ
บสวัสดีครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่แวะมานะคะที่แวะมาหาลินเนาะ นี่ ตีมาจากกรุงเทพเลยนะคะ เดี๋ยวลินลงพรุ่งนี้นะคะ เสี่ยปุ๊ไม่อยู่มีหนุ่มมาหาเจ๊ริน <laughs> เดินทางปลอดภัยจ้า
Ocean Eye นะ Ocean Eye
อะไรนะคะ
Ocean Eye ครับ Netflix Netflix
Ocean Eye เน็ต
Ocean Eye ใช่เกี่ยวกับสัตวแพทย์ รักษาสัตว์ทะเล
อ๋อ
ใช่
โอเค
คันนี้แสดงแสดงนำครับพี่
อ๋อพี่เล่นเล่น โอเคโอเคเดี๋ยวลินเข้าไปดูเดี๋ยวลินเข้าไปดู Ocean Eye นะคะ
ของคุณสุภกิจครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ Ocean Eye นะคะพี่เขาบอกว่าแสดงเป็นสัตวแพทย์แล้วลินต้องเข้าไปดูก่อนลินต้องเจอ
สำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่แวะมาหารินนะคะ
สงสัยลินเจอคนดังนะลินไม่รู้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยค่ะ สวัสดีจ้าขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ